อุ้ย ดูดิเพื่อนๆ กลายเป็นบอสตัวสีเขียวแล้วอะเอายังไงดีล่ะเราไม่ต้องกลัวหรอกโอ้โห ยังไม่ทันอะไรเลยมันจับบินไปนู่นโอ้โหบินบินบินยังไงยังไงโอ้โหแล้วไปทิ้งระเบิดตรงโน้นโถ
สวัสดีครับเพื่อนๆเราจะมารีวิวหุ่นยนต์ตัวนี้กันนะ
โอเคครับวันนี้เราจะมารีวิวหุ่นยนต์ตัวนี้เดี๋ยวดูก่อนหุย หุ่นยนต์โคตรเท่เลยนะ แต่ดูมันดูอ้วนๆยังไงก็ไม่รู้นะนี่โยกแขนได้นะครับเพื่อนๆแต่ว่ามันโยกพร้อมกันเลยขาโยกได้ไหม
โยกไม่ได้
โยกไม่ได้โอเค
โยกได้แค่แขน
ฝั่งคุณพ่อนะครับประกอบไปด้วย G-Man
เพี้ย
เดี๋ยวอย่าพึ่งดิพ่อแนะนำตัวก่อน
เพี้ย
นี่มาดูฝั่งพ่อนะครับฝั่งพ่อก็จะมีบอสเป็น G-Man ครับแล้วก็มีลูกน้องเป็น G-Man หมดเลยครับนี่เป็น G-Man
ไม่ใช่ตัวนี้เป็นเป็นไม่ใช่ G-Man
ตัวนี้เป็นอะไรอ่ะ
เอ๊ะ
Scientist Skibidi เหรอ
ไม่ใช่มีมันเป็นตัวที่มีแขนแต่เป็นสกิบิดี้ธรรมดา
อ๋อโอเคอ่ะตัวนี้ G-Man นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมมาด้วยลูกน้องอีกตัวหนึ่งครับตอร์ปิโด Skibidi Skibidi Missile นะเจ้าปาบอกมา พร้อมแล้วเดี๋ยวฉันจะส่งลูกน้องฉันไปก่อน
เยเย
เอาตัวที่ไม่ใช่ G-Man มาก่อนได้เวลาฉันออกโรงแล้ว
ซุ่มโปเกมอน
เฮ้ยเอ้าเดี๋ยว มีโปเกมอนมาด้วยเหรอโอ้ดูดูเจ้าเปาครับเขาบอกว่าเฮ้ยหุ่นยนต์เจ้าเปาครับมีสัตว์เลี้ยงมาด้วยเนี่ยดูดิอันนี้คือหน้าตาสัตว์เลี้ยงของเจ้าเปานะครับ
สุ่มโปเกมอน
อ่ะโอเคพร้อมแล้วลุยเลย
วันไฟเขียวฟ้า
โอ้ โดนพลังเขียวพลังตาแดงจ
เจี
ี
ยจีฟ้า
โยตี เออโอ้โห
จัดการเลยโปเกมอนลูกพ่
เออ นี่แค่ลูกน้องมันฉันยังสู้ไม่ได้เลยตายดีกว่าลูกพี่เอือ
อ ให้อาหารไปเลยเนื้อชิ้นใหญ่
เรียบร้อย โอ้โห พอต่อสู้เสร็จก็เอาอาหารให้มันกินด้วยครับเพื่อนๆได้งั้นต้องเจอตัวที่สอง G-Man ธรรมดาฉันคือ G-Man ธรรมดา
เอามาสิครับ
เฮ้ยตี
โอ้ยเจ็บอี
ชีเออโอ้โหโอ้โห
หาเรื่องเอาเองนะชี
โอ้โห โอ้โห โอ
ดู
้
รวมพลังชี
ย ปล่อยพลังจากตาตี
รวมพลังชี ดูวันไฟค่ะ
ตี เออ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 ระเบิดเออ โห ถูกจัดการไปอย่างรวดเร็วครับสองตัวเพื่อนๆอะไรเนี่ยมันคือหุ่นยนต์อะไรมันถึงโหดขนาดนี้
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว
งั้นต้องเจอฉันครับ Skibidi Missile ยักษ์ยิง missile ตีเอ้าหาย ตีโอ้หายตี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 
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเอือ
โอ้โห
ไม่ไหวแปลงร่างอุลตร้าแมน
เฮ้ย แปลงร่างได้ด้วยเหรอ คือเพื่อนๆพอเพิ่งรู้ว่ามันแปลงร่างได้อ่ะ
แปลงร่าง
นี่แปลงร่างโอ้โห แหกหุ่นยนต์มาลงมาครับ
อุลตร้าแมน
ฮึบ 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 โอ้โห หุย ดูดิเพื่อนๆ กลายเป็นบอสตัวสีเขียวแล้วอะตอนนี้เจ้าเปาประกอบร่างแล้วนะ โหมีปีกด้วยดูดูดู โอ้โหโหโห
skin เพิ่มมาใหม่ก็คืออันแรกยิงลำแสงได้แล้วก็ต่อยแต่อันนี้บินมาได้เลย
โอ้โหตอนนี้บินได้ครับโอ้โหพอรวมร่างแล้ว
โคตรโหดขึ้นว่า
โอ้เอายังไงดีล่ะเราไม่ต้องกลัวหรอกโอ้โห ยังไม่ทันอะไรเลยมันจับบินไปนู่นโอ้โหบินบินบินยังไงยังไงโอ้โหเราไปทิ้งระเบิดตรงโน้นโถเอ้ย Skibidi Missile เราถูกจัดการไปแล้วลูกพี่ โอเคต่อไปก็คงจะต้องเป็นฉันแหละ เตรียมตัว ฉันก็มีปืนเหมือนกันดูฉันมีฟันกระต่ายด้วยนะ
พลังพลังยุสิงล่าง
ฮะ แล้วมันสิงร่างไว้อีกอะ โอ้โห ได้ไปอยู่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 โอ้โหตอนนี้เกิดการยิงต่อสู้กันครับตุยไปอยู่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 โอ้โหน้ำลายไหลน้ำลายไหลตุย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  เออลูกกระสุนฉันหมดแล้ว โอ้โหโดนยิงมาลูกสุดท้ายเรียบร้อยเออ
จับ
ฮะ เอาแล้วไง เหลือฉันตัวเดียวแล้ว <laughs> ต้องเจอกันอ่าจังหวะนี้แหละ ที่มันแยกร่างออกจากกัน เราต้องไปจัดการก่อนตี
อย่ารอดจะทิ้ง
อ้ อเออ อะไรเนี่ยเหมือนมีตัวอะไรมาแวบๆเฮ้ย เพื่อนๆมันมีลูกน้องเป็นทีวีแมนครับ ดูดิ มีมีดดาบตรงนี้ด้วย
ใช้พลังจังหวะเนี้ยขับไปขับไปขับไปถู
โอ้โห ปล่อยพลังอีกแล้วจิ้วตี
ขับไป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 ถู
ตีตี
ขับไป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 ้
ตี เอ ยลิ้นจุกปากเลยฉันไม่ยอมหรอกฉันไม่ยอมตายไงฮะ
ใส่ชุดเกราะ
มันรวมร่างเสร็จแล้วได้พลังยิงลำแสงจากตาจี
แค่นี้ ลองใช้ แค่นี้ เป่าแค่นี้ขับไปขับไปขับไปถ
โอ้โห
ู
พลังแรงมากเลยเออพลังคลื่นเต่าเหรอคาเมคาเมนะ
ขึ้นเต่า
เอายังไงดีอะแต่เราไม่ตายง่ายๆหรอก แลบลิ้นใส่มันเนี่ยเบ้อฉันกลับบ้านแล้วไปแล้วปิ้ว
ขออยู่บ้านด้วย
อย่าอย่า
ชึ่ง
ฝากไว้ก่อนเถอะรอบหน้าฉันอ้าวฝากไว้อ้าวฉันหายไปไหนแล้วเนี่ยอ้าวโอ้โหถูกจัดการเรียบร้อยไปเลยโอ้โห เพื่อนๆบอกวิธีหน่อยจะสู้มันได้ไงอ้าวไม่ได้คุยกับเพื่อนๆอีกแล้วหายไปอีกแล้วโอเค
ชึ่ง
วันนี้ก็คงจบการรีวิวเพียงเท่านี้อ่ะเจ้าเปาบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์
โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว โอ้โห ฝูงสกีบิดี้ นอนหลับไปเป็นท่าเลย เอาเดี๋ยว สปีกเกอร์แมนมา เรายังไม่ได้ออกโรงเลย เลิกแล้วเหรอ โอเค